จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้น3รัฐที่เราให้ไป วันที่14ธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจากของหุ้นอังกฤษเราก็ให้ไป ฟัน0วิ่งรูด1กับ0ผลที่ออกมาบนออก864ล่างออก80จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด0ก็ออก80เป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งผลหุ้นอังกฤษไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะสำหรับผลหุ้นเยอรมัน หุ้นเยอรมันเฮาก็ให้ไป ฟันหาวิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก356ล่างออก16จ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะก็ออก56ล่างก็ออกเป็นตัว วิ่งรูด6จ้ะก็ออก16แล้วก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปเป็นตัวร่องจอ2ตัว6116เนาะจ้ะเนาะเฮาก็แตกล่างกันไปนำเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะก็ดีใจนำเนาะ ก็เบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซีย ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซีย เฮาก็ให้ไปเนาะจ้ะ ฟัน8วิ่งรูด9กับ8ผลที่ออกมาบนออก922ล่างออก52จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่ง9จ้ะก็ออก922เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียได้เอาไปเป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15ธันวาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้35 36 37 38จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้45 46 47 48จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้92 93 94 95จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้02 03 04 05จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซีย ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้72 73 74 75จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้82 83 84 85จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นอจากมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐของวันที่15ธันวาคมไปแล้วเนาะจ้ะ ถึงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันแล้วก็หุ้นรัสเซีย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า